สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่จังหวัดนครสวรรค์ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรชนิกาพรหมมาศ อาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดคีรีวงศ์นะคะ วัดที่รายล้อมไปด้วยปูชนียสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์ และด้านหลังของดิฉันนะคะ ก็คือพระจุฬามณีเจดีย์อันศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนครสวรรค์ โดยทุกท่านนะคะสามารถเดินชมภายในเจดีย์ขนาดใหญ่แห่งนี้ ซึ่งมีด้วยกันสี่ชั้นค่ะ วัดเป็นสถาบันทางพระพุทธศาสนาที่มีความสำคัญ เปรียบเสมือนศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน และเป็นศูนย์กลางกิจกรรมต่างๆทางสังคม รวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าด้วยค่ะ ชื่อวัดก็มีความสำคัญในแง่มุมของการบ่งบอกถึงวัฒนธรรมการใช้ภาษาที่เป็นเอกลักษณ์ แสดงความเป็นตัวตนของคนในท้องถิ่นได้ชัดเจนที่สุดค่ะ ชาวไทยส่วนใหญ่นะคะนับถือพระพุทธศาสนา ประเทศไทยค่ะจึงมีวัดเป็นจำนวนมาก และการใช้คำที่เรียกเป็นชื่อวัดนั้น มักเกิดจากคำที่คนทั้งหลายสมมติขึ้น อย่างเช่น เรียกนามตามตำบล เรียกนามตามสิ่งสำคัญซึ่งอยู่ในวัด เรียกนามตามผู้สร้าง เรียกนามตามชื่อตามความชอบใจของคนที่อยู่ในท้องถิ่น หรืออาจจะเป็นการเรียกนามตามชื่อวัดสำคัญที่เคยมีแต่โบราณมาใช้ เนื่องจากภาษาสัมพันธ์กับวัฒนธรรมอย่างใกล้ชิดจนแทบแยกออกจากกันไม่ได้ ชื่อวัดจึงสามารถบอกเล่าภูมิหลังที่สื่อความหมายจากภาษาต่างๆ อีกทั้งยังเป็นเครื่องมือแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิด ความเชื่อ และความรู้สึกที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของสังคม และวัฒนธรรมของผู้คนในท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี
จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดนครสวรรค์ ที่ปรากฏในงานวิจัยเรื่อง ภูมินามจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นผลงานการศึกษาค้นคว้าวิจัยโดย อาจารย์วิเชียร อชิโนบุญยวัฒน์ อาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สถาบันราชภัฏนครสวรรค์ ซึ่งเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับวัฒนธรรมท้องถิ่น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก พบว่าเดิมมีผู้นับถือพระพุทธศาสนา ลัทธิมหายานมาก่อน คือนับถือคุณธรรมของพระโพธิสัตว์ในการบำเพ็ญเพียรเพื่อสร้างบารมีเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังปรากฏหลักฐานจากนิยายเกี่ยวกับเมืองนครสวรรค์สองเรื่อง ได้แก่ เมืองท้าวสามนแห่งพระสังทองและรจนา และเรื่องเมืองชอนตะวันและทานตะวันแห่งพระรถเมรี จึงทำให้เชื่อว่าการรับภาษาบาลีและสันสกฤตเข้ามาในภาษาไทยนั้นเป็นความจำเป็นอันเนื่องมาจากการรับเอาความเชื่อทางศาสนาเป็นสำคัญ จากข้อมูลวัดที่ปรากฏในหนังสือเรื่องต้นเจ้าพระยาวัดวานุกรม ซึ่งเป็นหนังสือที่ทางสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ได้จัดทำขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยการรวบรวมและเรียบเรียงข้อมูลประวัติวัดรวมทั้งที่ตั้งในจังหวัดนครสวรรค์ทั้ง สิบห้า อำเภอ เพื่อเป็นฐานข้อมูลทางประวัติศาสตร์ และเป็นประโยชน์ในการศึกษาค้นคว้าสำหรับบุคคลทั่วไปนั้น พบว่าจังหวัดนครสวรรค์มีวัดอยู่จำนวนถึง เจ็ดร้อยหกสิบสี่ วัด และในเขตอำเภอเมืองนครสวรรค์ ปรากฏข้อมูลวัดรวมทั้งที่ตั้งจำนวนทั้งหมด เก้าสิบ วัด ในประเด็นของที่มาภาษาของวัดในเขตอำเภอเมืองนครสวรรค์ ดิฉันได้ศึกษาและวิเคราะห์ที่มาของภาษาที่ใช้ในการตั้งชื่อวัด โดยใช้เกณฑ์พิจารณาที่มาภาษาของชื่อวัด จากพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นหลัก โดยจะวิเคราะห์ชื่อที่ปรากฏหลังคำว่าวัดที่ปรากฏในตำแหน่งแรก เพราะคำว่าวัดในตำแหน่งแรกเป็นสามัญนามที่หมายถึงวัดทุกวัด จึงไม่นำมาวิเคราะห์ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้อธิบายเกี่ยวกับที่มาของภาษาของคำที่ปรากฏในพจนานุกรมคือ คำใดที่บอกว่ามาจากภาษาใดนั้น โดยข้อเท็จจริงไม่ตรงกับภาษาเดิมทีเดียว เพราะคำภาษาอื่นๆอย่างเช่น ภาษาบาลี ภาษาสันสกฤต ภาษาเขมร ที่นำมาใช้ในภาษาไทย โดยมากลดพยางค์บ้าง เปลี่ยนอักขระบ้าง เปลี่ยนเสียงบ้าง ดังปรากฏในตัวอย่างค่ะ ในการบอกที่มา บางทีได้ให้รูปตรงตามภาษาเดิมไว้ด้วย เพื่อให้เทียบเคียงดูว่ารูปเดิมของคำเป็นอย่างไร และไทยนำมาใช้อย่างไร ดังตัวอย่างที่ปรากฏค่ะ หรือคำบางคำที่นำมาใช้ รูปไม่ต่างกับคำเดิมมากนัก ก็บอกแต่เพียงว่าเป็นภาษาอะไร อย่างเช่น กะตุก บอกแต่ว่าเป็นภาษาบาลี สิขร บอกแต่ว่าเป็นภาษาสันสกฤต ถ้าเป็นทั้งบาลีและสันสกฤต ก็บอกทั้งสองอย่างเช่น รจนา บอกว่าเป็นทั้งภาษาบาลี และภาษาสันสกฤต ถ้าใช้เป็นรูปกึ่งบาลีกึ่งสันสกฤต ก็ให้รูปทั้งที่เป็นบาลีและสันสกฤตไว้ ยกตัวอย่างเช่น คำว่าปราโมทย์ที่ปรากฏตามตัวอย่างค่ะ ถ้าเป็นรูปบาลี แต่มีรูปใกล้เคียงกับสันสกฤต จะยกตัวอย่างอย่างเช่นคำว่าหทัยที่ปรากฏตามตัวอย่างค่ะ หรือถ้ารูปเป็นสันสกฤต แต่มีรูปใกล้เคียงกับบาลี จะเป็นดังตัวอย่างที่ปรากฏค่ะ การวิเคราะห์ที่มาภาษาของชื่อวัดในเขตอำเภอเมืองนครสวรรค์จำนวน เก้าสิบ วัด จะใช้เกณฑ์พิจารณาที่มาภาษาของชื่อวัดนะคะ จากพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานเป็นหลัก โดยที่จะพิจารณาจากอักษรย่อในวงเล็บท้ายบทนิยามของคำนั้นๆ อย่างเช่น ขอจุด มาจากภาษาเขมร จอจุด มาจากภาษาจีน ปอจุด มาจากภาษาบาลี สอจุด มาจากภาษาสันสกฤตค่ะ ในกรณีที่ไม่มีการระบุที่มาของคำไว้ท้ายคำ ดิฉันจะใช้เกณฑ์พิจารณาจากการประกอบหน่วยคำเป็นคำในภาษาไทย เนื่องจากลักษณะภาษาไทยเป็นภาษารูปลักษณะคำโดด ไม่ควบกล้ำ มีหน่วยเสียงในพยางค์คำ ทั้งพยัญชนะต้นและพยัญชนะท้าย เป็นอักษรตัวแม่แบบของเสียง โดยเฉพาะเสียงมาตราหรือแม่สะกด ส่วนที่มีลักษณะต่างไป เช่น คำมีสองพยางค์ ซึ่งไม่ใช่คำประสม พยางค์คำมีลักษณะคำควบกล้ำ มีพยัญชนะท้ายไม่ใช่อักษรตัวแม่แบบของมาตราสะกด เช่น มีตัวจอ ตัวลอ ตัวสอเป็นตัวสะกด เหล่านี้เป็นคำที่มีใช้ทั้งในไทยและเขมร หรือคำที่มีพ้องกันทั้งในภาษาเขมรและภาษาไทย แต่ในกรณีที่คำสองพยางค์ขึ้นไป ที่ไม่สามารถหาที่มาของคำได้ อาจกล่าวได้ว่าเป็นคำภาษาไทยที่มีการยืมมาจากภาษาบาลีสันสกฤต จากตัวอย่างชื่อวัดที่ปรากฏนี้ เราจะแยกที่มาภาษาของชื่อวัดคีรีวงศ์โดยแบ่งออกเป็นสองคำก็คือคำว่าคีรี บวกกับคำว่าวง คำว่าคีรีเป็นคำที่มาจากภาษาบาลี แต่มีรูปใกล้เคียงกับภาษาสันสกฤต ส่วนคำว่าวงนั้นเป็นคำที่มาจากภาษาสันสกฤต ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าชื่อของวัดคีรีวงศ์มีที่มาภาษามาจากภาษาบาลีกับภาษาสันสกฤต
วัดคีรีวงศ์อยู่บนเขาค่ะ จะสังเกตได้จากชื่อวัดที่มีคำว่าคีรี ซึ่งแปลว่าภูเขาที่ปรากฏในตำแหน่งแรกของชื่อวัด และตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่พระจุฬามณีเจดีย์อันศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครสวรรค์ ทุกท่านนะคะสามารถมาสักการะและก็เที่ยวชมได้ทุกวัน ยิ่งถ้าได้มาที่จุดชมวิวนะคะ ท่านจะมีความรู้สึกว่าได้ชมภูมิทัศน์อันสวยงามของเมืองนครสวรรค์ได้อย่างชัดเจน ยิ่งในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใส อากาศเป็นใจ การชมทิวทัศน์ณที่แห่งนี้จะกลายเป็นความทรงจำที่น่าประทับใจแบบไม่รู้ลืมค่ะ
จากการรวบรวมข้อมูลประวัติวัดรวมทั้งที่ตั้งในเขตอำเภอเมืองนครสวรรค์จำนวน เก้าสิบ วัด ที่ปรากฏในหนังสือเรื่องต้นเจ้าพระยา วัดวานุกรม หนังสือที่ทางสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ได้จัดทำขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยเหตุผลหนึ่งที่ว่า วัดเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของคนไทย วัดจึงเป็นสถานที่ที่ผูกพันกับคนไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ วัดยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่สำคัญ เป็นทุนทางวัฒนธรรมที่มีศิลปะ โบราณวัตถุ และโบราณสถานที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น ในการศึกษาและวิเคราะห์ที่มาภาษาของชื่อวัดในเขตอำเภอเมืองนครสวรรค์ทั้ง เก้าสิบ วัด พบว่ารูปแบบของที่มาภาษามีทั้งหมด แปด ลักษณะด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง ชื่อวัดที่มาจากภาษาไทย สอง ชื่อวัดที่มาจากภาษาไทยกับภาษาอื่น สาม ชื่อวัดที่มาจากภาษาเขมรกับภาษาอื่น สี่ ชื่อวัดที่มาจากภาษาสันสกฤตกับภาษาอื่น ห้า ชื่อวัดที่มาจากภาษาบาลีกับภาษาอื่น หก ชื่อวัดที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตกับภาษาอื่น เจ็ด ชื่อวัดที่มาจากภาษาบาลี และ แปด ชื่อวัดที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต ที่มาภาษาของชื่อวัดในเขตอำเภอเมืองนครสวรรค์ ลักษณะแรกคือ ชื่อวัดที่มาจากภาษาไทย ชื่อวัดที่มาจากภาษาไทย พบว่ามีทั้งหมด ยี่สิบ วัด คือชื่อวัดที่ใช้ภาษาไทยทั้งที่ปรากฏหนึ่งคำหรือมากกว่าหนึ่งคำในการตั้งชื่อ เช่น วัดดอนงาม วัดเนินมะขามงาม วัดท่าทอง วัดบึงน้ำใส วัดบ้านแก่ง วัดปากน้ำโพใต้ วัดปากน้ำโพเหนือ วัดยางโทน จากตัวอย่างชื่อวัดที่มาจากภาษาไทย ดังตัวอย่างข้างต้น สามารถวิเคราะห์โครงสร้างและที่มาภาษาได้ดังตารางสรุปนี้ ลักษณะที่สอง ชื่อวัดที่มาจากภาษาไทยกับภาษาอื่น ชื่อวัดในลักษณะนี้เป็นชื่อวัดที่มาจากภาษาไทยบวกกับภาษาอื่น เช่น ภาษาบาลี ภาษาสันสกฤต ภาษาเขมร ทั้งนี้รวมภาษาไทยถิ่น และคำไทยที่มาจากฐานศัพท์ภาษาบาลีสันสกฤตด้วย ชื่อวัดในลักษณะนี้พบว่ามีจำนวนทั้งหมด สิบแปด วัด โดยพิจารณาที่มาดังกล่าว ทั้งที่ปรากฏหนึ่งคำ หรือมากกว่าหนึ่งคำในการตั้งชื่อ เช่น วัดเขามโน วัดจอมคีรีนาคพรต วัดยางเจริญธรรม วัดสันคู วัดหาดทรายงาม จากตัวอย่างชื่อวัดที่มาจากภาษาไทยกับภาษาอื่น ดังตัวอย่างข้างต้น สามารถวิเคราะห์โครงสร้างและที่มาภาษาได้ดังตารางสรุปนี้ ลักษณะที่สาม ชื่อวัดที่มาจากภาษาเขมรกับภาษาอื่น ชื่อวัดในลักษณะนี้คือชื่อวัดที่มาจากภาษาเขมรกับภาษาอื่น เช่น ภาษาไทย ภาษาบาลี ภาษาสันสกฤต คำไทยที่มาจากฐานศัพท์ภาษาบาลีสันสกฤตด้วย ชื่อวัดในลักษณะนี้พบว่ามีจำนวนทั้งหมด สิบเจ็ด วัด โดยพิจารณาที่มาดังกล่าว ทั้งที่ปรากฏหนึ่งคำ หรือมากกว่าหนึ่งคำในการตั้งชื่อ เช่น วัดกลางแดด วัดคลองคาง วัดตะเคียนเลื่อน วัดไซใต้ วัดไซเหนือ วัดพระบางมงคล จากตัวอย่างชื่อวัดที่มาจากภาษาเขมรกับภาษาอื่น ดังตัวอย่างข้างต้น สามารถวิเคราะห์โครงสร้างและที่มาภาษาได้ดังตารางสรุปนี้ ลักษณะที่สี่ ชื่อวัดที่มาจากภาษาสันสกฤตกับภาษาอื่น ชื่อวัดในลักษณะนี้คือชื่อวัดที่มาจากภาษาสันสกฤตกับภาษาอื่น เช่น ภาษาไทย ภาษาบาลี ภาษาเขมร คำไทยที่มาจากฐานศัพท์ภาษาบาลีสันสกฤตด้วย ชื่อวัดในลักษณะนี้พบว่ามีจำนวนทั้งหมด สิบหก วัด โดยพิจารณาที่มาดังกล่าว ทั้งที่ปรากฏหนึ่งคำ หรือมากกว่าหนึ่งคำในการตั้งชื่อ เช่น วัดราชบำรุง วัดศรีมงคล วัดศรีอุทุมพร จากตัวอย่างชื่อวัดที่มาจากภาษาสันสกฤตกับภาษาอื่น ดังตัวอย่างข้างต้น สามารถวิเคราะห์โครงสร้างและที่มาภาษาได้ดังตารางสรุปนี้ ลักษณะที่ห้า ชื่อวัดที่มาจากภาษาบาลีกับภาษาอื่น ชื่อวัดในลักษณะนี้คือชื่อวัดที่มาจากภาษาบาลีกับภาษาอื่น เช่น ภาษาไทย ภาษาสันสกฤต ภาษาเขมร คำไทยที่มาจากฐานศัพท์ภาษาบาลีสันสกฤตด้วย ชื่อวัดในลักษณะนี้พบว่ามีจำนวนทั้งหมด สิบ วัด โดยพิจารณาที่มาดังกล่าว ทั้งที่ปรากฏหนึ่งคำ หรือมากกว่าหนึ่งคำในการตั้งชื่อ เช่น วัดคีรีวงศ์ วัดโพธาราม วัดสันติธรรม จากตัวอย่างชื่อวัดที่มาจากภาษาบาลีกับภาษาอื่น ดังตัวอย่างข้างต้น สามารถวิเคราะห์โครงสร้างและที่มาภาษาได้ดังตารางสรุปนี้ ลักษณะที่หก ชื่อวัดที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตกับภาษาอื่น ชื่อวัดที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตกับภาษาอื่น เช่น ภาษาไทย ภาษาสันสกฤต ภาษาเขมร คำไทยที่มาจากฐานศัพท์ภาษาบาลีสันสกฤตด้วย ชื่อวัดในลักษณะนี้พบว่ามีจำนวนทั้งหมด หก วัด โดยพิจารณาที่มาดังกล่าว ทั้งที่ปรากฏหนึ่งคำ หรือมากกว่าหนึ่งคำในการตั้งชื่อ เช่น วัดนครสวรรค์ วัดสุคตวราราม จากตัวอย่างชื่อวัดที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตกับภาษาอื่น ดังตัวอย่างข้างต้น สามารถวิเคราะห์โครงสร้างและที่มาภาษาได้ดังตารางสรุปนี้ ลักษณะที่เจ็ด ชื่อวัดที่มาจากภาษาบาลี ชื่อวัดที่มาจากภาษาบาลี ก็คือชื่อวัดที่ใช้ภาษาบาลีในการตั้งชื่อ ชื่อวัดในลักษณะนี้พบว่ามีจำนวนทั้งหมดสองวัด ทั้งที่ปรากฏหนึ่งคำ หรือมากกว่าหนึ่งคำในการตั้งชื่อ เช่น วัดป่าเรไล จากการศึกษาโครงสร้างและที่มาภาษาของชื่อวัดป่าเรไล คำว่าป่าเรไล น่าจะมาจากคำว่าปาลิไล ที่มาจากภาษาบาลี โดยสันนิษฐานว่าคำนี้น่าจะหมายถึงชื่อป่าแห่งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าอาศัยอยู่ และเป็นชื่อช้างซึ่งอยู่ในที่นั้นด้วย หรืออาจจะหมายถึงพระพุทธรูปปางหนึ่ง มีรูปช้างและลิงอยู่ด้วย เรียกว่าปางพระปาลิไล ลักษณะที่แปด ชื่อวัดที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต ชื่อวัดที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต ก็คือชื่อวัดที่ใช้ภาษาบาลีสันสกฤตในการตั้งชื่อ ชื่อวัดในลักษณะนี้พบว่ามีเพียงหนึ่งวัดเท่านั้น ได้แก่ วัดเขมิราช วัดเขมิราช สามารถวิเคราะห์โครงสร้างและที่มาของภาษาได้ดังตารางสรุปนี้
จากการศึกษาพบว่าชื่อวัดในจังหวัดนครสวรรค์นะคะนิยมตั้งชื่อเป็นภาษาไทยมากที่สุด ซึ่งคำไทยส่วนใหญ่ที่ปรากฏในการตั้งชื่อวัดนะคะ จะตรงกับการตั้งชื่อตามชื่อของหมู่บ้าน ชื่อของตำบล เช่น วัดเขาเรือ วัดดอนงาม วัดท่าดินแดง วัดท่าทอง วัดท่าล้อ วัดเนินมะขามงาม ด้วยความเชื่อที่ว่าการศึกษาที่มาภาษาของวัดในเขตอำเภอเมืองนครสวรรค์ จะช่วยให้เกิดความรู้ความเข้าใจในข้อมูลทางภาษาที่ปรากฏในการตั้งชื่อวัด รวมทั้งยังเป็นฐานข้อมูลที่สำคัญทางด้านภาษาและวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าต่อการอนุรักษ์ และสืบสานให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดนครสวรรค์สืบไป สวัสดีค่ะ